ลิปเนาะ อัน <coughs> ผักหวานเราก็ผักหวานเรานี่ล่ะเนาะดวงพรเนาะว่าอันก็ไอ้นั่นก่อน แล้วบัดทีนี้ไข่น่ะจ้ะ ถ้าเกิดเราไปตีใส่เลยน่ะ มันมันคือ คือมันมันมันสิ บ่รู้นะ บางคนอาจสิเฮ็ดจั่งซั้นก็ได้ แต่ว่า แต่ว่าพี่บ่เฮ็ดจั่งซั้นน่ะแหมดวงพร เพราะว่าพี่เอาไข่ไปทอดก่อนจ้ะ ทอด ไข่ทอดแล้ว แต่ว่าไปเบิ่งเด้อ ไปเบิ่งไปเบิ่งไลฟ์ไอ้ไข่ทอดพี่ก็ อันไข่ทอดป้า อันป้าสุก็งามเดะเนาะ สีบานเนาะ เอาเอาโชว์อยู่เนาะ สีอันสีบานว่าบ่ บ้านน้องดา บ้านคุณหมื่น เริ่ม เริ่มเดเด้ง เริ่มเด่น เด่นดังแล้วค่ะป้าสุใช่ไหม ไม่ไม่บ้านบ้านน้องดานี่ น้องดานี่เข้าใจอยู่ เพราะว่า แต่แต่ว่าก็บุญบาปเนาะ คือบางคนเฮ็ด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 จั่งซั้นบ่มันบ่ปังก็มีเดะ ก็เต้นๆอยู่แต่ก็บ่เห็นมันดัง แต่ก็บ่เห็นมันปังเนาะก็แต่ว่าบ้านน้องดาน่ะอ่า ดังมาโดนแล้ว แต่ว่าบ้านบ้านน้องอ่า บ้านบ้านบ้านไผเกาะว่าหั้น บ้านคุณหมื่น บ้านบ้านไอ้ไอ้น้องทีน่ะ ก็คือ <coughs> บางเที่ยก็มีเข้า บางเที่ยก็มี เอฟ ซี บางเที่ยก็บ่มีแหมก็มันมันบ่คือ มันบ่คือจั่งของของผู้ที่ว่าเขาเขาเขาปังแล้ว คือสิมีมาตลอดเลยแหมจั่งซี้สิดัง สิเฮ็ดอิหยังก็ช่างมันสิมามาตลอด มามามาตลอด แต่ว่าของของน้องทีบางบางครั้งเข้า บางครั้งไม่เข้านะ แต่ว่า แต่ว่ามื้อนี้บ่บ่ได้เข้าไลฟ์น้องน้องทีเลยมื้อนี้มื้อนี้บ่ได้เข้าอีหลี ทุกมื้อนั่นเพราะว่าน้องทีสิไลฟ์อย่างน้อยๆก็สองถึงสามเที่ยแม่นบ่ถ้าบ่เพราะว่าอย่างบ่มีเวลาอีหลีบางเที่ยก็สิเข้าไลฟ์เลาเพราะว่าเห็นเห็นแกเด้งขึ้นมาอยู่พร้อมกันกับพี่ว่าสิขึ้นกับอันป้าสุว่าสิขึ้นแหมอันอัน อันหลานสีบานป้าสุเลยตัดสินใจคันสิท่าผู้นั้นท่าผู้นี้เจ้าของก็สิบ่ได้ขึ้นนั่นแหม <coughs> ก็เลยก็เลยตัดสินใจอะเพราะว่าเห็นเห็นแกขึ้นแล้ว เพราะว่าเพราะว่าตั้งใจว่าสิขึ้นของเจ้าของแต่ว่าบ่ทันได้ตั้ง แต่ว่าเห็นเห็นแกเด้งขึ้นพอดีกับ กับที่ว่าเจ้าของสิสิขึ้นนั่นแหมหลานสีบานป้าสุก็เลยตัดสินใจอะคือ มันก็จริง ๆ แล้วมันก็ เอฟ ซี ไผ เอฟ ซี มันเนาะจั่งซี้นะก็เลยป้าสุก็เลยตัดสินใจขึ้นของป้าสุนั่นล่ะก็บอกตรงๆนั่นล่ะว่าเห็นของแกอยู่จ้ะแม่ใหญ่ดวงพรเจ้าเต้นแบบนั้นกะบ่บ่ปังว่าซั้นว่า เอ้าดวงพรไปเต้นแบบใดดวงพรเจ้าว่าจั่งซั้นเต้นแบบใดสอนแหน่ว่า <laughs> คุณหมอ คุณหมอไปสอนไปสอนดวงพรเด้อว่าเต้นแบบใด นี่ดวงพร บัดยามเต้น มันต้องเฮ็ดจั่งใดล่ะฮึ ดวงพร มันต้อง มันต้องจั่งซี้ อั่น เอาออก เอาออกคักคัก แล้วก็ อั่น โอ๊ยเนาะ อั่น ใส่เสื้อมื้อนี้มันบ่มีอันนั้น เฮ็ดจั่งใดเกาะคะ <chuckles> เต้นงามงาม คือหน้านี่ล่ะจ้า ว่าซั้นว่า บ่ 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 มันสิหลุดจ้า ว่าซั้น <laughs> หลานศรีบาน บอกดูว่าเต้นจั่งใดมันจั่งสิ มัน มันจั่งสิปัง ฮะ ถ้าไม่สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูว่าใบเตยนั่น ต้องเอาแบบนั้น ดวงพรเจ้าเต้นแบบใด ข้อยบ่ทันได้เห็นเจ้าเต้น ข้อยเลยบ่กล้าวิจารณ์ ฮะ เจ้าต้องไปแนวคลิปสั้น นั่น นั่นล่ะ ว่าซั้นว่า มันสิหลุดจ้า ว่าซั้น <chuckles> บ่ต้องสาธิตดอกจ้า ว่าซั้น เอ้า <laughs> แต่หลานศรีบานอยากเบิ่งเดะบัดทีนี้ แม่นบ่ โอ๊ย หลานศรีบานเห็น เห็นของป้าสุจนเบื่อแล้วแม่นบ่หลานศรีบาน เห็นของป้าสุจนเบื่อแล้วแม่นบ่หลานศรีบาน ช่วงนี้ ค้าน ค้านค้านจ้า ว่าซั้น แม่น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 อีหลีล่ะ ขอบคุณเด้อที่เป็น ที่เบิ่งคลิปสั้นจ้า ว่าซั้นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งดวงพร เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่ง เดี๋ยวสิวิจารณ์ให้ ถ้าอยากไป ถ้าอยากไป